สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชม Toyota Altis นะครับ สีดำแบบนี้ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า บอกได้เลยว่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาดีๆนะครับ แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับ แถมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซ่อมศูนย์นะครับ แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปให้ด้วย หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวออกรถได้เลยนะครับ เครดิตดีรอรถรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะ คันนี้ได้เป็นสีดำด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ใครกำลังมองหาอัลติสไว้ใช้งานนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ โฉมนี้ได้แบบว่าหล่อมากๆ ได้เป็นสีดำด้วยนะ ใครอยากชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กัน มาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ไฟด้านหน้าคันนี้ได้เป็นแบบ multi-reflector นะครับ นี่หล่อๆแบบนี้เลย มีไฟ daylight มาให้แล้วนะครับ เป็นเม็ดๆแบบนี้ มีไฟเลี้ยวมาให้ในโคมนะครับ นี่โคมด้านหน้านะครับ ไม่มีการแตกลายงาหรือว่ารอยขุ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวยนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ ปลดประจำการนะครับ เข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับ ทุกหมื่นโลนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เอาไปใช้งานอีกยาวๆนะครับ ไม่ใช่รถเคยติดแก๊สรถแท็กซี่มาขายแน่นอนนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ เข้าศูนย์ maintenance ดีตรงทุกระยะตลอดนะ มั่นใจได้ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ป้ายทะเบียน ห้าศูนย์สามเจ็ด นะครับ ไฟด้านหน้าไม่มีเหลืองไม่มีรอยแตกลายงาแน่นอนนะครับ สภาพสวยนะ เหลี่ยมคมตัวรถนะครับ ชัดเจนแบบนี้นะ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้นะครับ ลงในระบุสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับ ตรวจสอบพบเจอ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่มาที่ด้านล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กคันนี้ได้เป็นแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะครับ แม็กสีเทาปัดหน้าเงาแบบนี้นะ ขอบ สิบหก นะครับ คันนี้ยางจะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ยางดันลอปเลย ยางดีด้วยนะครับ สภาพดอกยางยังพร้อมใช้งานนะ ไปใช้งานได้อีกเป็นปีนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อด้านในนะครับ ไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้น ข้อตรงข้อต่อตัวรถแนบสนิทแบบนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ โลโก้ Duo วี วี ที ไอ มีมาให้ครบๆนะครับ คันนี้นะครับ อัลติสบอกได้เลยว่าที่บริษัทเรามีมากกว่า ห้าสิบ คันนะ อยากได้เป็นโฉมไหนสีไหนหรือว่าอยากได้เป็น หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดหก อี มีหมดนะครับ ซี เอ็น จี เรามีนะครับ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ กระจกข้างๆได้เป็นแบบเปิดพับไฟฟ้าแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับหล่อๆแบบนี้ กระจกแท้เดิมจาก Toyota ทุกบานนะครับ ไม่มีตัดต่อหรือว่าเปลี่ยนกระจกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะหล่อๆแบบนี้เลย นี่กระจก Toyota นะ Smart Entry เรามีมาให้แล้วนะคันนี้เป็นรุ่น G นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะ ด้านในนะครับ ภายด้านในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพสวยเลยนะ กิ๊บๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ สภาพสวยนะ พร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวเราทำการล้างขัดเคลือบสีให้อีกทีหนึ่งนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวให้ น้ำมันเครื่องของเหลวให้นะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพามาชมภายในกัน นะคันนี้นะภายในได้เป็นแบบ multifunction แล้วพวงมาลัยนะครับ push start มีมาให้แล้วครบๆนะครับ push start นี่ นะหน้าจอบอกได้เลยว่าคันนี้เลขไมล์แค่หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะ อัลติสนะเลขไมล์เป็นล้านนะยังวิ่งกันอยู่เลยนะบอกได้เลยว่าคันนี้แค่เริ่มต้นนะหนึ่งแสนสามหมื่นโลเท่านั้นนะครับสภาพดีนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ด้วยแอร์ได้เป็นแบบ manual นะ power outlet เรามีมาให้ครบๆเลยนะหน้าจอก็จะเป็นแบบวิทยุนะครับนี่เบรกมือ manual นะที่วางแก้วน้ำด้านนี้ถึงสองใบเลยนะสภาพ บงสภาพเบาะดูได้เลยนะสภาพสวยนะพร้อมใช้งานไม่มีช้ำเลยรอยดงรอยดำไม่มีนะคอนโซลคอนโซลนะนี่ soft touch แบบนุ่มๆแบบนี้นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาด้านที่เก็บของนะครับก็มีมาให้ book service เรามีมาให้นะครับสำหรับ book service แล้วก็เล่มเอกสารเรามีให้พร้อมนะครับซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับด้านบนนี่ได้เป็นสีครีมแบบนี้นะสภาพสวยเหมือนกันนะครับนี่ไม่มีรอยดำรอยยันใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยมีไฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆนะครับเจ็ดใบเลยนะใครชอบสายอัลติสนะห้ามพลาดนะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำด้วยนะเดี๋ยวพามาชมด้านนอกกัน นะ body ตัวรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้เล่นชำรุดสูญหายเราไม่มีแน่นอนนะครับมีเล่มทุกคันนะครับดูได้เลยนะครับนี่หัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับนี่ หัวน็อตคมๆนะครับลมยางไนโตรเจนอะไรป้ายคำเตือนมีมาให้ครบๆนะครับเม็ดอาร์คด้านบนนะครับรอยกระดูกงูด้านนี้นะแน่นตับแบบนี้นะครับดูได้นะครับไม่มีการแบบปิดบังหรือว่าเป็นรถย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะเราไม่มีการปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะขายแบบว่าคุณภาพนะครับเน้นขายคุณภาพนะครับด้านหลังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับสภาพสวยดูได้เลยนะครับนี่เบาะหนังตึงๆแบบนี้ไม่มีเหี่ยวย่นนะครับด้านหลังมีรูเสียบ ยู เอส บี มาให้ถึงสองอันเลยนะครับสภาพดีนะครับด้านบนหลังคาไม่มีรอยสีตรงสีแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้แล้วนะกระจกเป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับนี่หล่อๆแบบนี้เลยด้านหลังนะครับไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยนะหล่อๆได้เซ็นเซอร์ด้านหลังถึงสี่จุดนะครับนี่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับมาดูด้านหลังนะครับเปิดด้านท้ายมานะครับนี่ยางรองของด้านนี้ครับแผ่นยางรองในสภาพดีนะครับดูด้านหลังได้เลยนะผมเปิดให้ดูนะ ล้อแม็กยางอะไหล่มีมาให้ครบๆนะครับเครื่องมือแม่ลงแม่แรงนะครับ ซีลทางมะพร้าวนะครับดูได้เลยนี่แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะผมกล้ารับประกันได้เลยนะเน้นขายรถเดิมนะครับรถเดิมสภาพดีเกรด เอ เท่านั้นนะไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วครบๆนะครับ นี่รอยซีลด้านตรงนี้นะครับสภาพดีไม่มีชนมาแน่นอนนะนี่หัวโนหัวน็อตนะครับสวยเดิมกิ๊บๆแบบนี้ไฟท้ายไฟท้ายแท้นะครับไทยโคยโตะนะครับไฟท้ายแท้ไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาแน่นอนนะครับหัวโนหัวน็อตสภาพสวยนะทั้งสองด้านเลยนี่เม็ดอาร์คเห็นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะไม่มีการตัดแต่งหรือเคาะทำสีใดๆนะสภาพสวยได้เป็นสีดำด้วยหรือใครอยากได้เป็นสีบอลสีขาวเรามีนะสี เทาดำมีเยอะแยะมากมายนะสำหรับออติสมีในสต็อกมากกว่าสี่สิบคันห้าสิบคันนะถ้าพี่สนใจนะพี่อย่าลืมทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับอย่าลืมทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับดิสเบรกหน้าหลังมีมาให้แล้วครบๆนะครับนี่ดอกเบี้ยถูกๆนะครับคันนี้เริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับสี่ปีนะครับสี่ปีนะครับ ห้า เจ็ด ปีผ่อนได้สูงสุดถึง แปด ปีเลยนะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีขออภัย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับ สภาพหัวน็อตสวยเดิมกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ไม่มีขยับนะครับ นี่ด้านนี้เหมือนกันนะครับ หัวน็อตกิ๊บๆแผ่นเพจนะครับ ตรงเครื่องตรงเล่มตัวเลือกตัวถังนะครับ ไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ ดูได้ทุกจุดนะครับ เรากล้ารับประกันแบบนี้นะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับโคโรล่าอัลติสคันนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะ ภาษีพรบต่อมาให้แล้วนะครับหกแปดนะครับ ภาษีพรบเราต่อให้นะไม่ต้องห่วงนะ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกัน นี่มาครับ เรามาดูสภาพเครื่องยนต์กันคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะ ไม่เคยชนมาแน่นอน ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยจมน้ำหรือว่ากลับสีกอไม้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เรากล้ารับประกันแบบนี้ได้เลยนะครับ ห้องเครื่องดีๆ แบบนี้ไม่มีเยิ้มนะครับ นี่สภาพสวยนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโลถือว่าประมาณ ไม่ถึงกลางด้วยนะเพิ่งเริ่มต้นนะครับ สภาพแบบว่าโดยรวมถือว่าดีมาก บางคันนะบอกเลย สองแสน สามแสนโลยังมีขายนะ สภาพดีด้วยนะ คันนี้บอกเลยว่ากิ๊บๆนะครับ คันด้านหน้านะครับ ไม่มีการบิดเบี้ยว ไม่มีการชนมาแน่นอน เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าพี่สนใจอย่าลืมทักเข้ามานะ ไฟหน้านี่ไทยโคยโตะแท้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น แก้มด้านแก้มแก้มด้านซ้ายนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ รูคมๆแบบนี้ ดูได้เลยนะครับ นี่รูคมกริบนะครับ ไม่มีการตัดต่อหรือแต่งใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ นี่คานด้านขวานะ แก้มด้านขวา นี่ซุ้มล้อซุ้มโช้คนะครับ รอยซีลเป็นแบบนี้เลยนี่แท้เดิมจากโรงงานนะครับของ โตโยต้านะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะ หัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเลยนะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับ นี่หัวน็อตหล่อๆแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะโลโก้มอกมีมาให้ชัดเจนแบบนี้นะรอยซีลด้านบนเป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานทุกอันนะครับ มีเม็ดอาร์คมีมาให้ครบฝากระโปรงบางๆแบบนี้นะครับเคาะได้นะครับ หรือใครอยากมาดูรถจริงนะครับ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ หรือโทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ เดี๋ยวส่ง location ให้นะครับ ใครอยู่ใกล้ๆแล้วแวกใกล้ๆมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับ ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ มีพี่ๆไฟแนนซ์รอให้คำปรึกษานะครับ ปรึกษาได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ มาทดลองขับมาเดินชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนได้นะครับ รถเรามีมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ มาเลือกชมมาเลือกเดินกันก่อนได้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หรือ ไอ ดี Line ที โอ บี พี ดี เอ ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเล็กหมดเลยนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะ โทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ บอกได้เลยว่าอัลติสค่า maintenance ถูก ค่า maintenance ถูก แล้วก็ค่า service แต่ละทีถูกมากๆ อะไรหาง่าย ใช้งานถึกทนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปใช้งานยาวๆ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะอัลติสเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีที่สุดขี่ทางไกลได้นะครับ ขี่ในเมืองสบายๆนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อมาสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรรอกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ